สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับพี่น้องเช้านี้ผมเอาพระวจนะของพระเจ้ามาหนุนใจเช่นเคยในสุภาษิตบทที่สองข้อสี่ข้อหกได้กล่าวไว้แบบนี้นะครับว่า ถ้าเจ้าแสวงหาปัญญาเหมือนหาเงินและแสวงหาเธออย่างหาขุมทรัพย์ ที่ซ่อนอยู่นะแล้วเจ้าจะ เข้าใจความยำเกรงพระยาเวห์และพบ ความรู้ของพระเจ้านี่คือพระวจนะของพระเจ้าที่ผมมามาหนุนใจข้อหกนะเพราะพระยาเวห์ประทานความรู้หรือปัญญาและจากพระโอษฐ์ของพระองค์ความรู้กับความเข้าใจก็ออกมานะฮะนี่คือพระวจนะของพระเจ้าที่ผมมามาหนุนใจนะครับฉะนั้นอย่าลืมที่จะเสาะแสวงหาพระวิญญาณบริสุทธิ์นะเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์คือความรู้หรือสติปัญญาของพระเจ้าเมื่อสติปัญญาของพระเจ้าอยู่กับเราเราจะพบกับความสำเร็จนะ นะและเราจะพบกับกับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ที่พระเยซูคริสต์ได้กล่าวไว้นั้นเมื่อเราถูกเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า เราจะมีสันติสุขนะและเราจะพบ กับการถูกรักษานะเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่รักษาเรานะพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้เป็นผู้ที่ทำการอัศจรรย์พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่เอาพระพรนานาประการ ที่อยู่บนสวรรค์ที่อยู่กับพระเจ้าหรือกับพระเยซูคริสต์นั้นมาให้กับเราฉะนั้นอย่าลืมที่จะถูกเต็มเปี่ยมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เสมอๆนะครับและในสุภาษิตบทที่หนึ่งข้อเจ็ดนะได้กล่าวไว้แบบนี้อีกว่าความยำเกรงนะพระยาเวห์เป็น จุดเริ่มต้นของความรู้นะฉะนั้นเมื่อเรายำเกรงพระเจ้าเราจะพบความรู้เมื่อเรายำเกรงพระยาเวห์และเชื่อฟังคำสั่งของพระเยซูคริสต์ผู้เป็นเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์หรือสติปัญญาของพระเจ้าก็จะเข้ามาอยู่กับเรา แล้วเราจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในงานรับใช้ต่างๆนะเช้านี้ขอพระเจ้าอวยพรในเช้าวันใหม่ครับอาเมน